สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับ เหรียญจำปีนะครับผมรุ่นจำปีรุ่งเรืองร่ำรวยนั่นเองนะครับผมก็เป็นเหรียญที่ด้านหน้านะครับประทับนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับด้านหลังก็ประทับองค์ท้าวเวสสุวรรณโณวัดจุฬามณีนะครับผม ก็เป็นเหรียญนะครับที่ สร้างขึ้นนะครับร่วมกันนะครับสองวัดก็คือวัดไร่ขิงกับวัดจุฬามณีนะครับผมวัตถุประสงค์นะครับในการจัดสร้างนะครับก็เพื่อสมทบทุนนะครับสร้างพระธาตุเจดีย์พระอุบาลีมหามงคลนะครับที่วัดไร่ขิงนะครับแล้วก็สร้างกุฏิสงฆ์ที่วัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผม ก็เหรียญที่จะนำมาให้ชมในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น หนึ่งในเหรียญของชุด วันเกิดนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นลงยาสีเหลืองนะครับผมก็สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับว่าเหรียญ ลงยาสีเหลืองนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นลักษณะกล่องนะครับเป็นกล่องสีม่วงอ่อนๆนะครับม่วงพาสเทลนะเดี๋ยวเราจะมาชมด้านในกันนะครับผ้ากำมะหยี่ก็จะเป็นออกสีขาวๆนะครับผม นี่เลยนะครับก็เป็น ลงยานะครับสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับก็เป็น กระไหลทองนะครับผมเป็นชนวนกระไหลทองนะครับก็เป็นกระไหลทองทั้งทั้งเหรียญนะครับแล้วก็ ลงยาที่พื้นเหรียญนั่นเองนะครับ แต่เหรียญนี้เนื่องด้วยสีเหลืองกับสีทองนั้นมีความใกล้เคียงกันนะครับก็จะดูสีนั้นออกทองทองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันเนาะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับผม นี่เลยนะครับหูเหรียญนะครับก็จะเป็น ลักษณะหูตันแบบนี้นะครับผม องค์พ่อไร่ขิงก็จะ แกะลวดลายได้สวยงามนะครับผม องค์พ่อก็จะยิ้มยิ้มนะครับผม แล้วก็รายละเอียดนะครับฐานแท่นประทับต่างๆนะครับก็คือแกะสลักลวดลายได้สวยงามมากๆนะครับผม ด้านล่างนะครับเขียนว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับสองห้าหกสี่แล้วก็มียันเดาะนะครับผม ลักษณะของ พื้นเหรียญนะครับก็จะเป็นลวดลายนะครับผมเป็นลายถัก นะครับก็เป็นลายคล้ายๆตาข่ายนั่นเองเฉียงๆนะครับ อักขระยันนะครับด้านซ้ายพุทธนะครับผมด้านขวาโทนะครับเนื่องด้วยสีก็จะเป็นสีทองทองนะครับ ลงยาสีเหลืองนะครับก็จะทำให้สีนั้น กลืนกลืนกันไปนะครับก็จะทำให้ อักขระยันนั้น ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าสีนั้นมีความใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบสีเหลืองสีทองนะครับผมก็เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับลักษณะลงยานะครับก็ลงยาเต็มเหรียญนะครับผมก็จะดูเงาๆนะครับแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบสีเหลืองสีทองนะครับผมคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับส่วนด้านหลังเหรียญนะครับผมด้านหลังเหรียญนี่นะครับหูเหรียญก็เป็นหูตันนะครับผมแล้วก็ตอกโคดเหลงตัวใหญ่ๆไว้เลยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ องค์ท้าวเวสสุวรรณก็ดูเข้มขลังนะครับดุดันนะครับผม สวยงามนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับพุทธาภิเษกทั้งหมดสามวาระด้วยกันนะครับก็ เสกชนวนนะครับที่วัดไร่ขิงนะครับเดือนมีนาปีหกสี่นะครับ แล้วก็วาระที่สองเป็นวาระใหญ่นะครับก็พุทธาภิเษกที่วัดจุฬามณีนะครับผมวันที่ยี่สิบพฤษภาคมนะครับที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็เกจิมาร่วมพุทธาภิเษกถึงสี่สิบรูปนะครับผมก็เป็นพิธีใหญ่ที่พุทธาภิเษกทั้งรุ่นจำปี ดีตลอดกาลนะครับก็เป็นเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับประทับหลังท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับก็พุทธาภิเษกในพิธีเดียวกันนะครับผม ก็เป็น เหรียญที่มีความเข้มขลังนะครับผม แล้ววาระที่สามนะครับก็พุทธาภิเษก ที่วัดไร่ขิงอีกรอบหนึ่งนะครับวันวิสาขบูชานะครับ ที่ผ่านมานั่นเองก็เป็นวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมนะครับผมปีหกสี่นั่นเองนะครับผม ก็สวยงามนะครับการแกะบล็อกแกะลวดลายนะครับโดยช่างตุ้มนะครับมีดเทวดานะครับก็เป็นช่างที่แกะบล็อกให้กับจำปีสี่ห้านั่นเองนะครับเป็นเหรียญจำปีนะครับที่โด่งดังนะครับใน ปัจจุบันนั่นเองนะครับผมดูสังเกตลักษณะของชายแคลงต่างๆนะครับก็จะมีความคล้ายนะครับความคล้ายกับจำปีสี่ห้านะครับทั้งสองฝั่งนะครับ คล้ายๆนะครับตรงปลายนะครับ และอีกอย่างการออกแบบวางอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีความคล้ายๆกับรุ่นรับขวัญศิษย์นั่นเองนะครับมีความคล้ายกันมากๆนะครับ ก็เอายันนะครับหัวใจพระคาถาร้อยแปดนะครับมาประทับลงบนเหรียญนะครับ มารวมกับเทพศาสตราวุธทั้งสี่นะครับผมล้อมรอบลงบนเหรียญนี้เลยนะครับผมก็เป็น สุดยอดของอักขระยันต์ที่พุทธคุณเข้มขลังนะครับผมหัวใจพระคาถาร้อยแปดนะครับก็เป็นหัวใจนะครับของคาถายันต์ต่างๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่า อักขระยันต์นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอักขระยันต์นะครับเริ่มต้นตรงนี้นะครับก็เป็นประโยคแรกเลยนะครับผม นะโมพุทธายะนะครับนะมะพะทะจะพะกะสะนะครับผม ก็ทั้งสามประโยคก็เป็นหัวใจของพระคาถาร้อยแปดเลยนะครับผมก็เป็น พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับแล้วก็ธาตุทั้งสี่แล้วก็หัวใจธาตุพระกรณีนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นอักขระยันต์นะครับเป็นยันยันใหญ่นะครับผมยันพระคาถาหัวใจเลยนะครับผมทั้งร้อยแปด แล้วก็ตามด้วยนะครับวชิราวุธของพระอินทร์นะครับผม สักกสะวชิราวุธังตรงนี้นะครับผม ก็เป็นอาวุธของ พระอินทร์นะครับเป็นวชิราวุธนะครับเป็นเทพศาสตราวุธนะครับที่ทรงอานุภาพนะครับผม แล้วก็ประโยคถัดมานะครับยมราชานยนาวุธังนะครับก็จะเป็น ดวงตาของพญายมราชนั่นเองนะครับก็เป็น ดวงตาที่เพ่งเล็งไปยังภูตผีปีศาจหรือเหล่าวิญญาณชั่วร้ายนะครับก็มอดไหม้กลายเป็นจุลเลยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเทพศาสตราวุธที่ทรงอานุภาพมากๆนะครับแล้วก็ถัดมานะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เวสสุวรรณสคทาวุธังนะครับ ก็คือเป็นกระบองนะครับขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ก็เป็นกระบองที่ทรงอานุภาพนะครับ ภูตผีปีศาจต่างๆนะครับ ก็ต่างก็เกรงกลัวนะครับ กระบองขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ ก็เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจนั่นเองนะครับผม ประโยคสุดท้ายนะครับ อารวกสะทุสาวุธังนะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธของอารวกยักษ์นั่นเอง ก็เป็นผ้าโพกนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเทพศาสตราวุธนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทั้งสี่อย่างนะครับ มาประทับลงบนเหรียญนี้นะครับ รวมกับพระคาถาหัวใจร้อยแปดนะครับ ก็จะทำให้เหรียญนี้นะครับ ทรงอานุภาพมากมายนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นตรงนี้นะครับผม ลาภผลภูลทวีนะครับผม คมชัดเจนนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโณ วัดจุฬามณีนะครับ รุ่นนะครับ รุ่งเรืองร่ำรวยนั่นเองนะครับผม แล้วก็โค้ดเหรียญนะครับ จะถูกตอกไว้ตรงชายแครงตรงนี้นะครับ ตอกไว้แล้วก็ลงยาปิดนะครับผม ถ้าเป็นสีอื่นจะมองเห็นนะครับผม มีสีเดียวที่จะมองไม่เห็นก็คือสีดำนะครับผม ก็คือลงยาสีดำก็จะมองไม่เห็นนั่นเองนะครับผม ส่วนด้านข้างเหรียญนะครับ ก็ตัดขอบเหรียญได้สวยงามนะครับ ไม่มีการตกแต่งนะครับ ก็คือตัดแล้วก็บล็อกขาดสวยงามเลยนะครับผม แล้วก็ทำกระไหลทองทั้งเหรียญเลยนะครับผม นี่นะครับ การตัดบล็อกชัดเจนสวยงามนะครับ อันนี้ขอบนะครับ อันนี้สำหรับเหรียญนี้ก็จะมีเบอร์นิดๆตรงนี้นะครับ เบอร์ที่ยื่นๆออกมานะครับผม แล้วก็ดูโดยรวมนะครับผม ดูโดยรวม โดยรวมของขอบเหรียญนะครับ จะมีความโตนะครับ ที่สมมาตรกันก็คือด้านซ้ายด้านขวาใกล้เคียงกันนั่นนี่นะครับ ทั้งตรงโค้งของระฆังก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงปลายของจำปีตรงนี้นะครับ ก็จะมีความใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ ก็เป็นการทำบล็อกที่สวยงามนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ของวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับ ในการทำบล็อกก็จะมีความสมมาตรแล้วก็มีความสวยงามมากๆนะครับ ผมนี่นะครับบล็อกชัดเจนสวยงามนะครับ อันนี้ขอบนะครับ อันนี้สำหรับเหรียญนี้ก็จะมีเบอร์นิดๆตรงนี้นะครับ เบอร์ที่ยื่นๆออกมานะครับผม แล้วก็ดูโดยรวมนะครับผม ดูโดยรวม โดยรวมของขอบเหรียญนะครับ จะมีความโตนะครับ ที่สมมาตรกันก็คือด้านซ้ายด้านขวาใกล้เคียงกันนั่นนี่นะครับ ทั้งตรงโค้งของระฆังก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงปลายของจำปีตรงนี้นะครับ ก็จะมีความใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ ก็เป็นการทำบล็อกที่สวยงามนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ของวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับ ขอบนะครับ ซ้ายขวานะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ขอบตรงระฆัง ขอบด้านหน้านะครับ จะมีความเล็กกว่าขอบด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ ขอบด้านหลังจะมีความหนากว่านะครับ นะครับ แล้วการตัดบล็อกก็คือตัดจากด้านหน้าปั๊มลงไปด้านหลังนะครับ ก็จะทำให้ด้านหน้านั้นก็คือเป็นมุม slope ลงไป แต่ด้านหลังแล้วก็จะ ก็จะเป็นขอบคมๆนะครับ อาจจะมีเบลอร์นิดหน่อยนะครับผมนี่นะครับ มีเบลอร์นิดหน่อยนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามนะครับสำหรับมหาชนวนกระไหลทองนะครับ ลงยาสีเหลืองนั่นเองนะครับ ก็เป็นสีของประจำวันเกิดสำหรับใครที่เกิดวันจันทร์นะครับผมก็เป็น เหรียญที่มีความสวยงามนะครับ เหมาะสำหรับการนำไปไว้บูชานะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมหลวงพ่อวัดไร่ขิงนั่นเองนะครับ ผมแล้วก็ประทับหลังกับเทพที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างดีนะครับผมสุดท้ายนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับ วันนี้ก็เอาเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ผมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ